อยากจะทำเป็น ของงบประมาณเข้าไปปีหน้าหรือว่ายังไงหรือว่า
ใช่ครับคือผมเนี่ย
คิดอยู่
ผมผมคือผมมาเจอนายกคนไหนตั้งแต่นายก
อืม
ก็ก็เสนอโครงการ
อ๋อ
เจอท่าน ท่านท่านสุขามา
อืม
มาคราวที่แล้วเราก็ยื่นท่านไป
อืม อ่าครับ
เจออดีตนายกเอ้ยอาจารย์นายกนายก
<laughs>
ทั้งเป็นทั้งอดีตทั้งคุณทั้งคือสองอย่าง
ยี่ห้าจุดห้าครับยี่ห้าจุดห้า
เรา เรา เราก็ยื่นกันไปคือคือผมผมหวังอะผมคาดหวังครับผมคาดหวังว่ามันต้องได้อยู่สักคนนะ
อ่า ยี่ห้าจุดห้ากับสามสิบเอ็ด อ๋อครับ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 
อะไรเนี่ยครับ นะครับผม
มันสำคัญมันต้องให้เห็นภาพด้วยตาแล้วก็คำนวณเอาหกร้อยไร่ใช้เงินสามร้อยล้าน
อ๋อเดี๋ยวผมจะมีแบบละเอียดให้ครับอาจารย์
แสดงว่าหารสองไร่นึงประมาณห้าแสนอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่จะเร็วเพราะเพราะเริ่มเร็วได้
เป็นชุมชนลงโคมที่ไม่คดีความไปจบ เอ่อคด
ลงีโค
เอ่อชุมชนลงโคมมันต้องมีคนบุกรุก
อ๋อ
ผมก็อยากไม่อยาก เอาในชุดใหม่ชุดใหม่ที่มันที่นี้เราขอบเขตแต่ว่า ดินทั้งหมดของไทยเองแล้วเทศบาลทำได้แค่ว่าเออค่าก่อสร้างค่า
คุณพิธาลงพื้นที่แล้วเป็นไงบ้างฮะมองว่าธรรมชาติในภูเก็ตนี้ ป่าชายเลนตอนนี้สามารถจะทำอะไรได้บ้าง
ก็เนี่ย มันจำเป็นที่ต้องรักษาไว้
ครับ
ถ้าเราไม่รักษาไว้แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าป่าชายเลนนี่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทั้งทั้งในน้ำแล้วก็การซึมซับคาร์บอนที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
ป่าชายเลนที่ผมเห็นมาน่าจะสักประมาณสี่ห้าที่นะครับ
ครับ
มีแถวฉะเชิงเทราหนึ่งครั้ง แล้วก็บางขุนเทียนหนึ่ง ระยองที่เพิ่งมีเลือกตั้งซ่อมก็มีพื้นที่คล้ายๆอย่างนี้นั่งเรือเข้าไป แล้วก็เป็นการ ดูแลรักษาไม่ใช่แค่เอาให้ ออกจากคนให้มากที่สุดแต่เป็นการให้คนได้ใช้ประโยชน์เมื่อคนได้ใช้ประโยชน์ก็จะรักมัน
ครับ
พอรักมันก็จะได้ได้รักษามันแต่คราวนี้คำถามก็คือขึ้นอยู่กับว่าการบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินแล้วก็การใช้พื้นที่ของประเทศไทยมันยังไม่มีการกระจายอำนาจสักเท่าไหร่นะนี่ก็ทำให้การบริหารจัดการมันอาจจะยากแต่ที่เคยเห็นก็คือมันควรที่จะคล้ายๆกับเป็น ประชารัฐจริงๆนะประชารัฐก็คือ Public กับ Private ร่วมร่วมกันเมื่อกี้ที่นายกขอมาสามร้อยกว่าล้านเนี่ยถ้าอย่างที่เคยเห็นก็อาจจะเช่น ร่วมกับบริษัทเอกชนเอกชนสักบริษัทหนึ่ง
เอกชนอ่า ครับ
ออกกันคนละครึ่งดูแลคนละครึ่งแล้วก็ revenue กันคนละครึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้โอกาสแบบนี้มันเป็นไปได้เร็วมากขึ้น
อืม อืม ตรงนี้ท้ายสุดแล้ว
แต่ด้วยความที่แต่ด้วยความที่บางทีพอมันเป็นท้องถิ่นเนี่ย
อืม ครับ
กฎหมายมัน
ยากอืม
ยุบยิบเยอะก็ไม่ต้องการที่จะให้ท้องถิ่นมีอิสระในการขยับเยื่อนนี้ได้แต่ใครเป็นคนกุมเงินคนนั้นก็มีอำนาจ
อืม
ถ้าต้องเข้ามาแล้วก็ คนที่กุมเงินไว้จะใช้ที่ดินก็เมื่อกี้ที่ไล่กันให้ฟังแล้วสี่กระทรวงมั้งเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะกว่าจะได้มันกว่าจะทำให้มันเกิดอะไรให้มันได้ประโยชน์กับคนในท้องถิ่นในพื้นที่ดูแลคนภูเก็ตด้วยกันเองอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็ทำได้ยากอยู่แต่ว่าถ้าให้คิดเร็วๆในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยถ้างบประมาณที่มาแล้วก็จากเอกชนที่ต้องการที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อย่างที่ระยองหน้าเป็นของปตทกับปตทสผ
ครับ
ที่นี่ก็เห็นอยู่ว่าเป็นของ เอ ซี จี เขาเขาตั้งต้นมาให้โดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยเป็นต้น
อืม
ถ้ามัน ร่วมกันได้กับ เอกชนกับป่าร่วมกันได้ผมนี้ผมไม่ได้ทำได้ปัญหาของประเทศไทยตอนนี้พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่มีเอกชนส่วนใหญ่ก็จะดูเหมือนว่าเป็นการทำ ซี เอส อาร์ อย่างเดียวหรือเป็นการฟอกเขียว green washing นี่เป็นคำพูดที่ที่ทุกคนต้องคอยระมัดระวังเลยว่าเขาทำเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ต้องการที่จะขายผ้าเอาหน้ารอยแค่ไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจกันทำจริงๆแล้วก็ท้องถิ่นมีการเลือกตั้งมีการยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเนี่ยในการทำ green washing หรือการทำแบบขอไปทีเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสทำใน
ครับ
อืม
แต่ก็ดูแล้วมีศักยภาพ
ได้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 หมด
เอานะ
ฝนตก
ฝนตกนะ
ฝนตกค่ะ
ฝนตกเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตก่อนฮะ
ยากเดิน งอกยากเดินมันเออมันตื้นมากนะฮะ
ตอนนี้ฝนตกค่ะทุกคน
ตื้นมากน้ำมันลงเยอะแล้ว นี่นี่แต่ว่าออกไปทาง ต้องตาเดิม ออกทางเดิมนะอ๋อน้ำมันตื้นมาก
เอาไปอันนี้มันคืออะไรกันนี่
อันนี้คอนโดล้างครับท่านครับล้างมา
ล้าง
แล้วที่ก็มีโซนครับ
เขามีโฉนด
อ๋อเขามีโฉนด
นี่น้ำตื้นมาก ปกติถ้าออกพ้นตรงนี้ก็พ้นแล้ว
ในฐานะฝ่ายค้านคุณทิมว่าจะผลักดันได้ยังไงคะในกรณีนี้
อันนี้เดี๋ยวถ้าเขาตั้งงบประมาณมันต้องเข้ากรรมาธิการงบประมาณอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็คือในแต่ละในแต่ละกระทรวงทบวงกรมแล้วก็ผู้ว่าแล้วก็ระดับอบทเนี่ยต้องเข้า ทุกๆปีอยู่แล้ว ถ้าเข้ามาแล้วเราได้เห็นภาพก่อนบางที บางทีเราก็ค้านแบบว่าเราไม่เคยเห็นแต่ถ้าเกิดเราเห็นมาก่อนเราพอเข้าใจเห็นภาพวันนี้ได้มีโอกาสเราก็จะ
อันนี้
รู้พอรู้เรื่องแล้วก็จะได้ว่ากันไปตามเนื้อผ้าว่ามีความเหมาะสมแค่ไหนอะไรยังไงก็แต่ถึงแล้วมันก็ต้องลงรายละเอียดว่าใช้ภาษีประชาชนคุ้มไหมรายได้ที่จะกลับมาประมาณเท่าไหร่จะเป็นภาษีต่อท้องถิ่นอีกเท่าไหร่ ต้องดูแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพวกนี้บางทีมันวัดเป็นมูลค่าเงินไม่ได้ไงมันคือ เอ่อ การอนุรักษ์ในเชิงระบบนิเวศที่อยู่ในน้ำด้วยแล้วก็อยู่ที่อยู่ในอากาศด้วยเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนะว่าคราวนี้เรามาสังเกตไหมเรามาภูเก็ตนี้เราไม่ได้มาเหมือนนักการเมืองคนอื่นที่มาแล้วก็ดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปสร้างมารีนาใหม่ที่ไหนจะไปสร้างสนามบินใหม่ยังไงแต่เราดูว่าทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายท่องเที่ยวก็มีราคาที่ได้เข้าประเทศแต่ก็มีราคาที่ประเทศต้องจ่ายเช่นเดียวกันเช่นน้ำประปาเช่นขยะเช่นอะไรพวกนี้ก็เลยต้องให้ให้เห็นภาพทั้งอุปทานอุปสงค์ของท่องเที่ยวเห็นทั้งเรื่องของ
ครับ
ระบบย่อยไม่แค่ไม่ใช่แค่ระบบใหญ่ แล้วก็เรื่องของ ดูแลคนภูเก็ตให้เท่าๆกับดูแลนักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ต ไม่งั้นเราก็จะเผลอไปดูแลนักท่องเที่ยวในภูเก็ตแต่ว่าไอ้คนภูเก็ตที่เป็นคนท้องถิ่นคนชาวบ้านได้รับผลกระทบเยอะ
อันนี้ว่าเป็นไงบ้างฮะถ้าโครงการนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์ในพื้นที่
คน
มองไง
คนพื้นที่ได้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วถ้าคนพื้นที่ได้คนในเกาะภูเก็ตได้ถ้าคนในประเทศไทยได้ครับ
อา
ก็ถ้าถ้าคนมามาเที่ยวที่นี่ที่นี่ถ้าถ้าเนี่ยปกติคนมาเที่ยวไม่มาเลย
อืม
อืม
มันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวแต่ถ้าเราทราบว่าทำให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวได้เนี่ย
เป็น destination นะ
อ่า
อืม
ชั้นใหม่เนี่ยคนก็เอาเงินมามากินมาใช้
อืม
พอพอกินมาใช้ อ๋อโอเค
โอเคค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
โอเคได้ครับ
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวเราบุ๊ก
ข้างในดีกว่า